ลูกพรุนสด ใครเคยกินมั่ง โคตรอร่อยเลยอ่ะเนี่ยมันจะเหมือนลูกไหนแต่มันไม่เหมือนมันรสชาติจะไม่เหมือนลูกไหนเลยนะรสชาติจะอร่อยมากๆเลยลูกพรุนสดนะวันนี้ได้ลูกพรุนสดมาหมดแล้วให้น้องๆไปทานหมดแล้วได้มา2กล่องนะคะ อร่อยจริงๆอร่อยมากเนี่ยอ่ะเออเนื้อข้างใน จะเป็นแบบนี้ที่เขาไปทำลูกพรุนแห้งใครเคยกินมั่งที่เนื้อนิ่มๆนะคะนี่ นะนิ่ม รสชาติจะเหมือนเชอร์รี่ก้านยาวนะแต่เนื้อบอกเลยว่าเนื้อมันหนากว่าแล้วมันอร่อยมาก ฟินโคตรฟินเลย เฉพาะตัวป้าแขกเองกินไปแล้วกล่องหนึ่งนะ โลง ชื่นใจ อร่อย